ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยครับหลังจากที่ศาลสืบพยานเสร็จแล้ว ก็ได้มีกำหนดนัดตัดสินในศาลชั้นต้นนะครับ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาปี หกหก ซึ่งหลายสื่อนะครับได้นำเสนอข่าวนี้ไปแล้วแหละ แต่ว่าพอดีช่วงนั้นผมยุ่งๆอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปมา ทีนี้นะครับก็ลองมาฟังกันบ้างว่าความเห็นของผมเนี่ยผมมองว่ายังไงนะครับ ก็คือในคดีของน้องชมพู่เนี่ยคุณแม่สาวิตรีก็เป็นโจทก์ร่วมเนอะส่วนโจทก์จริงๆก็เป็นพนักงานอัยการนะครับ ส่วนลุงพลเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่งแล้วก็ป้าแตนเป็นจำเลยที่สองถามว่าศาลน่าจะตัดสินออกมาแนวทางไหนนะครับ หลายคนก็บอกว่าไม่น่าจะรอดหรอกหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าความเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวนะฮะผมก็ยังมองว่า น่าจะรอดนะศาลน่าจะยกฟ้อง เพราะว่า ดูจากพยานหลักฐานเท่าที่ทราบนะครับ ก็มีการสืบพยาน ซึ่งทางตำรวจหรืออัยการเนี่ยนะครับนำมาสืบก็ส่วนหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมไม่เห็นด้วยนะที่เขาจะเอามาสืบเพราะว่ามันน่าจะเสียเวลา ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์เนี่ยถามแค่ไม่กี่คำนะครับ คุณจบที่ไหนมานะครับ จบฮอกวอตส์หรือเปล่านะครับ หรือว่าจบด้านไสยศาสตร์ที่ไหนมาถึงได้มาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ได้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่มีคำตอบที่น่าฟังนะครับ ผมว่าศาลก็ไม่น่าจะรับฟังแล้วนะครับ คืออ่ะถามว่าจบที่ไหนมามีผลงานอะไรบ้าง ผลงานเกี่ยวกับการจับผีหรือเปล่าหรืออะไรทำนองเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีหรอกนะฮะไม่มันไม่มันไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานในส่วนเนี่ยน่าจะทำให้เสียเวลาแล้วก็ไม่น่าจะมีน้ำหนักอะไรนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีการสืบพยานอย่างเนี้ยนะครับ ผมว่าโอกาสที่ลุงพลจะรอดเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเพราะว่ายังไงก็ตาม ถ้าอัยการชนะ ลุงพลก็ต้องอุทธรณ์ถ้าลุงพล ชนะอัยการก็ต้องอุทธรณ์ดังนั้นนะครับสิ่งที่จะน่าสนใจแล้วก็น่าจะวัดกันเนี่ยก็คือชั้นอุทธรณ์สมมุติถ้าลุงพลชนะ และก็อุทธรณ์ชนะอีกอย่างเงี้ยครับฎีกาไม่ได้แล้ว แต่ว่าลุงพลชนะแล้วพออุทธรณ์ลุงทนลุงลุงพลแพ้ก็อาจจะไปสู่ฎีกานะครับ หรือว่าถ้าชั้นต้นอัยการชนะ อุทธรณ์ชนะลุงพลจะฎีกาเนี่ยก็ต้องดูเงื่อนไขของกฎหมาย ดังนั้นนะครับสิ่งที่น่ากังวลอ่ะคือชั้นอุทธรณ์วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ยอาจจะเป็นแค่ น้ำจิ้มนะครับให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยดีใจเบื้องต้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะต้องวัดกันที่อุทธรณ์ฎีกา ถ้าใครสนับสนุนใครอยากสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็มีแก้วกาแฟนะครับ กฎหมายไทยเมียหลวงฟ้องเมียน้อยเรียกค่าเสียหายได้นะครับ ใบละ สามร้อย บาทค่าจะส่ง หนึ่งร้อย บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับ